สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับวันนี้จะโชว์ ด้านหน้าฟาร์มหน่อยนะครับ กำลังจะปรับปรุงครับผม <laughs> กำลังมาหลายรอบแล้วแหละครั้งนี้จะเอาจริงแล้วอ้าวดู นกน้อยนำโชคนะครับสวยไหมครับ นี่นกน้อยนำโชคนะครับ เห็นไหมครับรูปนกรูปนกสวยสวยเป็นเงินเป็นทองนะครับเนี่ยนะ แยกเมื่อไหร่ก็ขายเมื่อนั้นนะครับเนี่ยสวยมากเลย เห็นไหมครับนกน้อยนกน้อยนกน้อยปลูกไว้บ้านไหนบ้านนั้นมีโชคเด้อ เออเขาขายแพงนะครับเนี่ยนะถ้ากออย่างเงี้ยถ้าขายก็เป็น สี่ห้าร้อยนะครับเนี่ยนะถ้าแบ่งขายนะนี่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  นะครับผมก็จะแบ่งเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แบ่งนะ นกน้อยนำโชคครับ ตอนนำมาปลูกก็ต้นเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะไม้พวกนี้เป็นไม้มงคลแล้วก็จะชอบแดดครับ ยิ่งแดดจัดยิ่งสวยเห็นไหมครับนี่ การขยายพันธุ์ก็ดีสุดก็คือเพาะเมล็ดนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวนกเนี่ยนะครับสักพักหนึ่งเขาก็จะเป็น เป็นผลเขาเนาะภาษาบ้านเขาเป็นหน่วย อ่ามีแล้วครับให้ดูครับให้ดูให้ดู นี่ครับนี่ครับเป็นผลครับเห็นไหมฮะ เนี่ยก็จะมีเม็ดแหละนะแล้วก็ไปเพาะนะ ผมก็เก็บไว้เยอะแต่ยังไม่ได้เพาะนะเขาบอกว่าถ้าแยกก็ดีแต่มันไม่สวยนะครับ นี่ครับสวยมูลไส้เดือนทั้งนั้นนะครับเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยใช้มูลไส้เดือนทั้งนั้น นี่คือด้านหน้าฟาร์ม จะให้ดูอะไรครับ อ้าวดูถังปูน <laughs> วงบ่อที่เลี้ยงมะนาวนะครับอ๋อมีเป็นร้อยเลยตอนนี้ แตกบ้างไม่แตกบ้างเนาะก็ตั้งแต่ปีห้า ห้าแปดอะมันรอดมาขนาดนี้ก็ถือว่าบุญละนะ ตอนนี้จะปลูก ดอกไม้นะครับด้านหน้านะแล้วก็จะทาสีสวยๆ ตอนนี้เอาลงแล้ว นะวิธีปลูกผมก็คืออย่างนี้ครับเราเรียนทุกท่านนะครับว่าเนี้ย เราไม่ต้องใช้ดินทั้งหมดนะครับใช้ก้อนหินใช้อะไรใช้มงใช้ไม้เพื่อประหยัดดินนะ แล้วก็จะทำให้ดินไม่แน่น อันนี้จะปลูกกุหลาบนะครับกุหลาบบ้าง ขยายนกน้อยนำโชคบ้างนะ ทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านนี้พริกโอ้ยพริกต้นนี้มันเป็นตำนานเลยนะเนี่ยเขาเรียกพริกเครือ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็สวย เพาะเมื่อไหร่มันก็ไม่เกิดมีหลายคนเอาเมล็ดไปเพาะเกิดแล้วนะผมต้องเพาะใหม่แล้วเห็นไหมครับ ตอนนั้นซื้อมาโอ้ยตัวหนึ่งหลายตังค์นะครับเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบบาทเลย นะแต่มันก็น่าปลูกนะครับ นะหอมไม่เผ็ดมากนะครับ พวกนี้ก็จะปลูกหมดนะครับเนี่ยกระถงกระถางนี่ อันนี้ก็เตรียมสามปีแล้วมันยังไม่ได้ปลูก อ่าพวกนี้ก็จะขยายนะครับ จะไม้สวยๆมาลงนะครับ นะอ่าโอเคครับ อันนี้คือมุมซ้ายมือของฟาร์ม ที่มาดูมุมขวามือของฟาร์มมั้งครับเดินตามผมมาครับ อ่าตอนนี้มีอยู่สามท่อ ไอ้เสาตัวนี้ก็ทำเองก็ชนอยู่เรื่อยนะครับเนี่ยยาวออกอยู่อ๋อ ดูดูมุมกว้างๆนะตอนแรกว่าจะทำเป็นที่ขายของ อ่าตรงนี้ก็จะปลูก อันนี้รากสามสิบครับท่านผู้ชมครับ รากสามสิบนะเป็นสมุนไพรสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกติ ตกน้ำข้าวปลาอะไรก็แล้วแต่เหอะเนี่ยไปใช้ได้เลย รากเยอะมากเนี่ยจะขยายครับได้มาจากน้องที่บุรีรัมย์นะครับช่วงที่คุณนายก็เป็นผอ.อยู่ที่นั่น เอามาต้นเดียวเล็กๆนะครับ นี่ก็จะขยายลงนี้นะครับ นี่ขยายลงนี้นะ ตอนนี้เอา นำอะไรอ่ะ ใบไม้กิ่งไม้ใบหญ้า เมื่อวานนี้ คณาจารย์นะครับจากอดีตท่าน เป็นอาจารย์อยู่ม.สุโขทัยตอนนี้มาทำงานอยู่ที่ ไร่พีบีนะครับเครือของบุญรอดที่เขาใหญ่ ท่านนำนักศึกษาทำทีมงานท่านมาก็เลย เตรียมงานแต่เช้าเลยนะครับเคลียร์พื้นที่ <laughs> ก็เรียกว่าหาปลาใส่บุญ ไม่งั้นมันรกจริงๆอ่ะมันไม่มีเวลาพอจะมีแขกมาก็มีเวลาทำนะครับ คราวนี้คือแก้วมังกรเหลืองนะครับ นะแก้วมังกรเหลืองตอนนั้นซื้อมาเนี่ยนิดเดียวเนี่ยครับห้าสิบบาท ตอนนี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าที่เป็น รูปเป็นร่างที่เป็นต้นที่ปลูกจริงมีต้นเดียวนี่แหละมีมีกอเดียวนี้ ที่เหลือที่ชำไว้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวพอมันติดผลเนี่ยโอ้ผมว่าขายได้เลยเนี่ยเหลืองอลามเลยนะครับ แก้วมังกรเหลือง เห็นไหมครับด้านหน้าก็จะสวยนิดนึงพอเราปรับแล้ว วันนี้นะครับอย่างที่ ตั้งแต่เช้าแล้วแหละนะวันนี้หลังจากที่ จะร่อนมูลไส้เดือนนะครับต่อจากนี้จากนั้นก็จะตอนหม่อนละทีเนี้ยนะ ตอนหม่อนตอนหม่อน นะ หิมาลายันแดงตอนนี้ออกดอกออกดอกออกผล อันนั้นก็ตอนกิ่งใหญ่เลยนะ แล้วก็จะตอนกิ่งเล็กกิ่งบน อันนี้ก็ peanut butter นะครับ ตอนนี้ตอนได้แล้วนะครับมีหลายกิ่งแล้วตอนนี้ท่านใดสนใจก็กิ่งกลางก็มา ออกรากแล้วนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็จะส่งเป็นปุ้มๆอย่างนี้ไปเลยนะครับนี่ตอนนี้ออกรากแล้วเขาจะส่งไปเลย ก็เริ่มต้นตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านใดสนใจครับ นี่ผลครับหน่วยครับหน่วยหน่วยหน่วย หน่วยมันงามงามเห็นไหมครับ peanut butter อ่า peanut butter fruit นะครับท่านใดสนใจ ตอนนี้ที่ลงกระถางไปแล้วก็มีอยู่ สามสี่ ต้นนะครับที่ตอนแล้วนะ ตอนติดแล้วครับตอนนี้ตอนติดแล้วออกดอกออกผลทั้งปีเห็นไหมครับนี่ งามด้วยนะ peanut butter peanut butter ตอนนี้จำชื่อแม่นละถ้าอยากจะรู้ว่า peanut butter เป็นยังไง พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับแล้วก็จะมี คำอธิบายมากมายเป็นไม้ต่างประเทศที่มีคุณค่ามหาศาลนะครับ ราคาแพงมากนะเม็ดผลอะไรเขาเนี่ยจะไปทำเป็น แยมเป็นอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยสนใจนะครับ ไม้แปลกที่เราควรจะปลูกนะครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับวันนี้พบกับท่านแต่เช้าเลยคลิปนี้นะครับ สนใจที่จะเลี้ยงไส้เดือนนะ สนใจที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้การตอนกิ่งไม้การขยายพันธุ์พืช หรืออะไรหลากหลายนะครับทำปุ๋ยหมักทำดินปลูก ไม่มีกักนะครับพร้อมแฉทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์ หรือท่านใดอยากจะเลี้ยงไส้เดือนแบบจริงจังนะครับ ดูแต่คลิปแล้วไม่สะใจไปนะครับที่ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มบ้านทุ่งกระโดนตำบลศรีมุมอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ นะไม่ต้องมีเสื่อพรเสื่อหมอน เสื่อผืนหมอนใบก็ได้ไปแต่ตัวก็ได้นะครับมีที่ให้นอน แต่ถ้าอยากจะ เป็นส่วนตัวก็เตรียมที่หลับที่นอนไปด้วยนะครับอาจจะมีผ้าห่มบ้าง นะไปอยู่กับผมเลยสักวันสองวัน สามสี่วันก็ได้มีข้าวปลาหาเลี้ยงนะปลาหาเองอยู่ในสารนะครับ หรือจะมีข้าวส่งข้าวสารก็แบกไปอยู่สักวันสองวัน กลับมาแถมไส้เดือนให้ด้วยนะครับนำมาเลี้ยง ตอนนี้ตลาดไส้เดือนยังบูมนะครับ ท่านติดตามได้นะครับที่เขาทำกันจริงจังคุณเดชาวัฒน์พันจันโชติ เมื่อวานนี้ผมดู ดูเฟซของน้องเก่งเดชาวัฒน์ก็บอกว่า ความฝันจะเป็นจริงแล้วทำมูลไส้เดือนเดือนละสองร้อยตันโอ้ชีวิต <laughs> ผมได้สามตันก็หรูแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเก่งผมเนี่ยคนเก่งจริงๆจะได้ถึง สองร้อยตันต่อเดือนนะ ว่าจะได้เจอกันที่วังน้ำเขียวก็บอกได้เจอ เอาไว้โอกาสหน้าคงมีโอกาสหน้านะครับเอาจบลงที่ แก้วมังกรเหลืองครับผมท่านใดอยากจะปลูกเชิญนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลให้ดูเลยนะครับยังไม่มีลูกให้ดูเลย อาจจะไม่มั่นใจเอ๊ะมันเหลืองจริงไหมเดี๋ยวถ้างั้นรอให้มีผลก่อนเนาะผมก็จะชำรอนะครับ ท่านใดสนใจศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม